が辛そうで。
มันพูดมันแปลมันก็แปลดูน่าเกลียดเกินนะครับ ถ้าบอกว่าบำเรอความสุขนะครับนะ อภินันทนาการแล้วกันนะครับนะ ให้ ก็ง่ายก็คือว่า อ่ะถ้าจะแปลแบบให้เห็นภาพก็คือประมาณว่าอ่ะเต้นให้ดูหน่อยซิ หรือไม่ก็แบบว่าขอโทษให้มันดังๆหน่อยประมาณนี้ให้คนอื่นเขาแบบว่าหันมามองแล้วก็หัวเราะเยาะนะครับ ประมาณนั้นอ่ะ ก็คือเป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นนะครับนะ จะว่าไงดีล่ะครับ เพราะว่าคำว่า demanding service ในกรณีของบริบทภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถดิ้นได้ตามบริบทของเขาไง แต่เป็นภาษาไทยมันต้องเลือกใช้คำเนาะครับเนาะ อภินันทนาการก็ความหมายหนึ่งไปเลยนะครับนะ การบำเรอเนี่ยมันก็มองได้อีก 2 มุมนะครับนะใช่ปะดังนั้นแล้วก็เอาตามนั้นนะครับก็คือทำให้ตัวของฟาซิสกาน่ะดูขายหน้าในสายตาของคนในโรงเรียนนะคะโอเคแล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้ดูแลของฟาซิสกาก็คนที่ได้อันดับ 2 นั่นแหละค่ะก็คือฮัมเบิร์ตซิกเซอร์นะคะเดาไม่ยากเลยเนาะยูจีหมอ
ウンベール・チーゼック次席。
ユージオに返り討ち食らったくせに、
นั่นจริง ๆด้วยแหละ คนที่นอกจากไม่ได้รับบทเรียนตอนที่พวกเราอ่ะเสมอกันแล้วเนี่ย
まだそんな陰湿な真似してるのか。
ยังจะแบบว่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอยู่อย่างนั้นเหรอต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ยก็นะเอาตามตรงอ่ะ เราก็แค่เสมอกันอ่ะมันคงไม่ได้บทเรียนอะไรหรอกนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราคงถอดถอนเขาไม่ได้หรอกนะครับ set him off ถอดถอน คือ
つまり
คุณบอกว่ารุ่นพี่ซิกเซสเนี่ย
ジーゼック上級集権使殿は
อาจจะแบบว่ารู้สึกแย่นะคะถ้าเกิดว่าเขาแพ้
友情先輩と立ち会いで引き分けたことの
ผู้พี่ๆนะคะ แต่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะทำอะไรกับเธอแน่นอนสิก็คือว่าฟาซิสกาเนี่ยก็มักจะถูกลงโทษนะ
それかに懲罰権を行使されたり
ไม่ว่าจากความซุ่มซ่ามแล้วก็ยังออกคำสั่งอะไรก็ตามนะ
明示になられていると、そういうことですか？
ที่ทำให้เธอเนี่ยขายขี้หน้าแล้วก็ให้เธอเนี่ย สร้างความสุขให้เขามันก็ยิ่งฟังดูยิ่งดู dark เนาะครับเนาะมันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะหนูไม่อยากจะเห็นนะหนูไม่อยากจะให้ใครได้รับอะไรอย่างนั้นนะคะ
私にはわかりません。私のお父様は言ってました。
คุณพ่อของฉันก็เอาแต่พูดอยู่เสมอเลยว่า
私たちは特権を持ち、
อย่าเอาตัวเองเนี่ยไปยุ่งกับปัญหานะคะ
贅沢な暮らしを送ることが楽しく、
อย่างนั้นก็ตามเนี่ยการที่เราเอาชีวิตออกมาโดยที่มองไม่เห็นปัญหาเนี่ยมันก็ดูยังไงยังไงอยู่อะค่ะนะ
平和に暮らせるように力を尽くし、
อีกอย่างหนึ่งคะถ้าเกิดสงครามอะไรเกิดขึ้นมาพวกเรานี่แหละค่ะคือผู้ที่แรกที่จะต้องออกไปตายนะคะเพื่อพวกเขา
貴族でない人たちより先に剣を取り、先に死ななければならないという屋敷を構えて、
ตระกูลของซิกเซกนะคะนะเขาเป็นตระกูลที่เป็นผู้ดูแลคฤหาสน์ในบริเวณย่านที่
セントリア郊外には資料地だって持っている名家です。
4 ของ เมืองหลวงนี่แหละค่ะนะ แล้วก็ เรียกได้ว่า property หรือว่าสิ่งที่เขาได้ครอบครองอยู่เนี่ยอสังหาที่เขามีอยู่เนี่ยมันถือว่าสุดยอดมากเลยล่ะค่ะ
ならば
คือมีโอกาสไหมครับว่าที่ขุนนางซิกเซกเนี่ยจะถูกปลดลงมาให้เหลือแบบว่า rank ที่ต่ำกว่านี้ค่ะ
たとえ禁忌心貴族ならば
จะรู้ไหมล่ะมันไม่ได้มีการเขียนไว้เป็นกฎหมายนะคะ ว่าเราสามารถถอดถอนได้โดยตรงนะคะคุณพ่อก็บอกเรื่องนี้หลายครั้งแล้วล่ะค่ะ
自分の行いが誰かを不幸にしていないか。
แปลว่าจริงๆแล้วทิชเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อนะครับนะ แล้วพวกขุนนางเนี่ยก็พยายามไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องพวกนี้
とお父様。
เพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะได้รับผลกระทบอะไรก็เหมือนกับกรณีของเมดิน่าเนาะที่โดนอะไรขนาดนั้นเข้าไปทุกคนก็เดินหนีกันหมดเลยครับนะ
ジーゼック上級集権使殿の行いは確かに
ในระหว่างการกระทำแบบนี้นะคะนะความรุนแรงแล้วก็สิ่งต่างๆที่เป็นกฎหรือแม้แต่กฎของโรงเรียนก็ไม่ได้ช่วยอะไรปกป้องฟาซิสกาเลยล่ะค่ะ
禁忌にも学園則にも触れていないかもしれませんが、でも
ฟาซิสกาเนี่ยร้องไห้
いやベッドでずっと泣いてました。
ที่เตียงของเธอทุกคืนเลยนะคะนะ
なんで
แบบนี้มันถูกอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย
そんなことが許されるのでしょう。
ก็ไป roommate กันมันก็เครียดเนาะ
素晴らし
いお父さんだな。
คุณพ่อของเธอเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะ
一度お会いしてみたいよ。
ที่มองเห็นปัญหาได้เหมือนกัน ฉันเองก็หวังว่าบางทีฉันอาจจะได้ไปพบกับพ่อของเธอนะ คิริโตะคือทอดสะพานไว้ตั้งแต่นี้เลยเหรอเนี่ยแหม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 1 ใน 12คนได้เนี่ย นั่นก็แปลว่า มีสิทธิ์ขาดในการที่จะดูแลเพจยังไงเลยก็ได้เลยใช่หรือเปล่าล่ะ ไม่เชิงหรอกค่ะคือ
それは違反にならずとも、
ตัวของฮัมเบิร์ตนะคะรุ่นพี่เนี่ยมักจะออกคำสั่งที่แบบ
その女子生徒としては少々受任しがたいご命令を
มันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันยากที่จะทำนะคะ
いろいろと。
โอเค เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากไปกว่านั้นแล้วล่ะ
フレニーカってこの状況は分かったよ。
เธอทำให้เราเข้าใจแล้วเราว่าฟาซิก้าจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจริงๆ
すぐにでも協力しよう。
ลองนึกดูซิว่า ตัวของฟาซิสก้าเนี่ยทำไม่ได้เองหรือเปล่าอย่างเช่น สมมุติว่าฮัมเบิร์ตนะครับผมนะสั่งให้แบบว่าเหวี่ยงดาบแล้วกันนะครับแบบที่คิริโตะโดนฝึกอ่ะ100 รอบนะครับนะ แต่ว่าเอาแค่ 50 รอบ แต่ว่าฟาซิก้าทำไม่ไหวอย่างเงี้ย คุณอาจจำเป็นที่จะต้องเอาใจใส่แล้วก็ลองพูดคุยกับ ผู้ดูแลก่อนนะครับนะก่อนที่ทำอะไรนะครับนะ จะว่าไปพ่อของเธอเองก็ได้ให้คำนิยามมาแล้วใช่หรือเปล่าล่ะว่า หน้าที่ของขุนนางหรืออะไรที่ควรเกี่ยวข้องหรือไม่ควรเกี่ยวข้องคืออะไรนะครับนะ
ティーゼのお父さんが教えてくれたのは、
ถ้าหากว่าฟรานซิส
エイ
ฉันหมายถึงว่าเท่ากับว่ามันก็ต้องมีการเรื่องไต่สวนหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งของใช่ไหมเพราะว่าถ้าตำแหน่งของทีชเนี่ยเป็นเลเวล6เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าสามารถไต่สวนเรื่องทำความผิดของขุนนางระดับล่างกว่าได้อยู่นะครับนะอย่างน้อยก็คือมีอำนาจในการตัดสินใจนะ
貴族を力なき者のために使わなくてはいけない。
นั่นก็แปลว่าพวกบรรดาขุนนางเนี่ย อาจจะมีพลังบางอย่างที่เป็นพลังมืดที่คอยขับดันอยู่อะไรประมาณนี้ทำไมถึงไม่ทำอะไรอย่างนั้นบ้างล่ะ ประมาณว่าถ้าช่วยไม่ได้ก็ลองช่วยทางอ้อมดูได้ไหม
そうだな。
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะนั่นแปลว่าพวกเธออย่าเรียกตัวเองว่าขุนนางเลยดีกว่าโอ้คิโตะพูดแรงมากเลยครับ เมื่อนานมาแล้วเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เรียกตัวเองว่าเซนต์ออกัสตัน
人がいたんだ。
เขาว่ากันอย่างนั้น
その人は、正しくない法は法ではないと言ったんだ。
กฎหมายเนี่ย มันจะไม่เป็นกฎหมายอีกต่อไป ถ้าหากว่าพวกเธอเลือกที่จะไม่ทำตามกฎหมายพวกนั้น
どんな立派な法や権威でも、盲信しちゃダメだ。
อ๋อ เป็นคนของโลกเรานี่เองครับผมนะออกัสตุสนะ
禁忌や学院則
ฮัมเบิร์ตเนี่ยไม่ได้ทำตัวผิดกฎอะไรนะครับ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็ ยังคงทำผิดอยู่ดีในแง่ของศีลธรรมแล้วก็เพื่อความประพฤตินะครับนะ ถ้ามองในมุมนั้น โอเค
なきゃいけない。
ผมด่ารุ่นน้องมามากพอแล้วนะครับแซวแซวแซวเขาเรียกว่าอะไร
この場合、その誰かというのは、
ผม ตำหนิแล้วกันใช้คำว่าตำหนิแล้วกันนะครับ ผมตำหนิรุ่นน้องมามากพอแล้วล่ะ แต่เอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับนะ ผม จะต้องไปหยุดฮัมเบิร์ตสินะ ก็ไม่งั้นก็คงจะไม่มีใครหยุด สุดท้ายแล้วก็ตามนั้นนะครับพล็อต skill พระเอกครับ ก็คงมีแค่เราสองคนสินะครับนะ